สวัสดีครับ ผมเอเทนนะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ iClass แปด One Million Launch Product นะครับเปิดตัว Product ยังไงให้ทะลุล้านนะครับหรือว่าเปิดตัว Product ยังไงให้แม่ง peak นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอนะยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆน้องๆชาว iClass รุ่นก่อนๆที่ตามมาจากรุ่นที่แล้วบ้างนะครับรุ่นก่อนๆบ้างนะครับมาจอยกันในคลาสนี้นะครับเป็นร้อยคนอยู่นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่เคยเข้า iClass มาก่อนเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามานะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สังคม iClass อย่างเป็นทางการนะครับก็ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเป็นใครนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับสิบสามวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันเราคือพี่น้องกันนะครับเราคือชาว iClass แปดนะครับข้อหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้ในคลาสนี้นะครับแล้วคุณเอาไปทำได้ทันทีนะนั่นก็คือคลาสนี้คุณไม่จำเป็นต้องรอให้จบคลาสก่อนแล้วคุณค่อยไปทำนะคลาสนี้ระหว่างที่เรียนเนี่ยอะไรที่มันโดนคุณเอาไปทำทันทีนะครับผลมันจะเกิดแน่นอนนะครับอย่างเช่นในกรณีที่คลาสที่แล้ว iClass เจ็ด Expert Business เอาสิ่งที่ถนัดมาเป็นธุรกิจนะครับพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับผ่านไปแค่ สามสี่ วันเริ่ม action นะครับทำ product ออกมาได้นะครับบางคนเริ่มเปิดจำหน่ายตั้งแต่สัปดาห์แรกได้ค่าคลาสได้ค่าคลาสเรียนคืนตั้งแต่สัปดาห์แรกนะฮะบางคนก็เอาไปทำนะครับได้ค่าคลาสคืนที่เหลือมันก็เออบางคนได้เป็นโบนัสแล้วอะนึกออกปะได้ค่าคลาสคืนสองเท่ามั่งสิบเท่ามั่งบางคนได้เป็นร้อยเท่านะครับสองร้อยเท่าก็มีให้เห็นในคลาสที่แล้วมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลาสนี้ก็เช่นกันนะครับคลาสนี้ไม่มีเรื่องของการทำ product แล้วนะคลาสนี้เป็นเรื่องของการเปิดตัวล้วนๆนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้จบคลาสนะครับเทคนิคไหนที่ว่าโดนพี่น้องเอาไปทำได้ทันทีนะครับและผลลัพธ์มันจะเกิดนะครับใครที่เคยเข้าคลาสมาก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าการ run iClass เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกคนที่ไม่เคยนะครับเข้าคลาสมาก่อนนะครับ iClass นะครับจะทำการ run นะครับทุกๆวันนะครับพูดง่ายๆคือผมจะลงวิดีโอที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยผมจะลงวิดีโอทุกวันนะครับวันละหนึ่งวิดีโอหรือวันละหนึ่งโมดูลเนี่ยนะครับก่อนแปดโมงเช้าติดต่อกันไปตลอดจนจบคลาสนั่นก็คือสิบสามวันนะครับและในระหว่างที่อยู่ในคลาสนี้นะครับคุณมีอะไรอยากสอบถามนะครับคุณมีอะไรอยากถามผมคุณถามมาได้เลยนะครับพี่ๆน้องๆก็รู้ดีอยู่แล้วว่าผมไม่เคยกลัวคำถามและผมตอบทุกคำถามนะครับและนี่เป็น signature ของ iClass นะครับที่สามารถถามตอบกันได้นะครับทั้งทางพี่ๆน้องๆกันเองและรวมถึงพี่ๆน้องๆกับผมด้วยนะครับแต่มันมีข้อข้อหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับว่า แม้จะถามกันตลอดแม้จะถามกันได้ตลอดก็จริงแม้คลาสนี้มันจะเป็นของพี่น้องตลอดไปก็จริงแต่ ผมจะอยู่กับพี่น้องแค่จนจบคลาสนะครับเท่านั้นนะครับหมายความว่าผมจะอยู่กับพี่น้องแค่สิบสามวันและหลังจากนั้นผมก็จะออกจากห้องไปนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างที่ผมอยู่ในคลาสนะครับผมอยากให้พี่น้องทุกคนนะครับใช้ผมให้เต็มที่ นะครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเออเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้นะครับผมต้องบอกนิดนึงพรุ่งนี้เราจะยังไม่ไปลงเนื้อหากันนะเราจะไปเป็นไปไปในเรื่องของ preparation ก่อนนะครับว่าภาพรวมนะครับคร่าวๆมันจะเป็นอะไรนะครับก่อนที่จะไปเรียนจริงนะครับเพื่อส่วนหนึ่งนะครับก็เพื่อวอร์มก่อนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อรอพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามานะครับใน iClass ครั้งแรกๆอาจจะยังใช้ระบบไม่ถนัดนักนะครับก็รีบๆปรับตัวนะครับโอเคนะครับพร้อมกันหรือยังนะครับถ้าพร้อมช่วยพิมพ์ลงไปหน่อยนะครับว่าพร้อมนะครับผมจะได้รู้ว่าพร้อมนะครับเราจะได้ไปลุยกันนะครับพร้อมพิมพ์ลงไปเลยนะครับลุย